ทาสแมวรู้หรือเปล่าว่าน้องแมวลายสลิดแบบเนี้ยเขาชอบให้เราจับที่ไหนมากที่สุดว่าแมวแต่ละตัวแต่ละสีนะมีตำแหน่งที่ชอบให้จับแตกต่างกันเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าน้องกิตตี้ที่เป็นแมวลายสลิดชอบให้คุณป๊าจับส่วนไหนมากกว่ากันนะจ๊ะ เริ่มจากจับหัวก่อนเลยจับหัวได้ไหม จับได้อยู่นะ จับคางได้ไหมลูก จับคางได้ไหม จับคางได้อยู่ แล้วถ้าลองหลังละหลังจับหลังจับหลัง จับหลังไม่ชอบจับหลังไม่ชอบ งั้นเดี๋ยวจะลองจับที่โคนหางนะ ปกติแมวตัวเมียเขาจะไม่ค่อยชอบให้จับโคนหาง จับได้ไหมก็จับได้ จับพุงอ่ะ เขาบอกว่าแมวบางตัวเขาไม่ให้จับพุงเลยนะเดี๋ยวจะลองจับพุงดู จับพุงหน่อย โอ้ยให้จับพุงให้จับพุงให้จับพุง แล้วจับตรงไหนได้บ้างอ่ะ จับตรงหูตรงหูได้ไหม ตรงหูก็ให้จับอ๋อเลีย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  อาเกาหน่อยเพิ่มความฟินด้วยการเกา นี่ไง สรุปก็จับได้ทั้งหมดนะ อุ้ยแสดงว่าน้องที่เป็นลายสลิดเนี่ยดูชอบให้จับตามเนื้อตามตัวมาก สรุปจับไปทั้งตัวเลยทุกคน ได้ทั้งตัวเลยป่ะ ใช่ไหม อ่ะ เป็นเด็กดีจับได้ทั้งตัวก็ให้กินขนม ค่อยๆกินค่อยๆกินค่อยๆกิน อร่อยสิ อ่ะ
ทุกวันเนี่ยงอ ติ นี่ไม่กินอ่ะ เดี๋ยวอีก
อร่อยเลยอร่อยไหม อร่อยไหม สรุปว่าที่ยอมให้จับทั้งตัวเนี่ยก็เพราะขนมใช่ไหม ใช่ไหมเธอ ใช่ไหมคิตตี้ แหม อ่ะกินให้หมด โอ้ยโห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 